สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นน้ำเสียงของซ้ออย่างนี้ก็คงจะรู้นะครับว่ามีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และซ้อก็จะเตือนคุณไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆคนนะครับซ้อต้องบอกว่าต้องมีสตินะครับในการทำอะไรโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับและที่สำคัญกว่านั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมบ้านค่อนข้างรุนแรงฉะนั้นนะครับใครที่ใช้ยวดยานพาหนะอยู่นะครับก็ควรจะต้องพึงระมัดระวังใครที่มีญาติผู้ใหญ่หรือบุพการีที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงควรต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและหมั่นพาไปหาหมอควรเป็นกระต่ายตื่นตูมดีกว่านั่งนิ่งนะครับให้มันเกิดเรื่องเกิดราวเสียก่อนไปดูในตรงส่วนของดาวการเงินการทองของชาวราศีอาของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันนิดนึงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็คงต้องขอบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันมีกลิ่นไอที่ดีแค่ในช่วง ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกพอค้อยไปในช่วงหลังจากวันที่สิบสามนะฮะค้อยหลังไปจากวันที่สิบสามไปแล้วดาวการเงินนั้นจะอยู่ในมุมอับแก่ดวงชะตาฉะนั้นการส่องแสงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นอาจจะทำให้เกิดมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองค่อนข้างมากพอสมควรและระมัดระวังนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับคุณอาจจะทำธุรกรรมอะไรที่ระหลวมได้ด้วยฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับถ้าจะหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองให้มองในช่วงของครึ่งเดือนแรกพอมองไปในเรื่องการงานนะครับซอเกิดแล้วว่าในตรงส่วนของดาวการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์มีความน่าวิตกกังวลแต่อย่างไรเสียดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนแต่อย่างไรนะฮะซอก็ยังก็ต้องบอกว่ากังวลใจอยู่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดลจิตดลใจให้ทำอะไรที่ผิดพลาดอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความคั่งค้างอยู่ในจิตใจและมีคำถามว่าจะอยู่หรือจะไปเขาจะไล่เราออกหรือเปล่าฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมีกลิ่นไอที่ซ้อต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมหกสี่นี้เป็นเดือนเดือนที่แรงมากพอสมควรในมิติต่างๆพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นก็คงต้องพึงระมัดระวังอารมณ์ของคู่ครอง เน้นนะฮะอารมณ์ของคู่ครองฉะนั้นอารมณ์ของคู่ครองอาจจะเหวี่ยงอาจจะวีนนะครับใส่กับเราฉะนั้นคนวันที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยไม่มีอะไรดีเหลือเลยเหรอในเดือนมีนาคมซอบอกตามตรงครับว่าห่วงจริงๆห่วงมากๆด้วยนะครับในเจ็ดวันซอห่วงคุณที่สุดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เพราะหลายสิ่งหลายอย่างและมุมกระทบของดาวนั้นมีผลกระทบในเชิงลบมากกว่าในเชิงบวกแต่ถ้าใครผ่านพ้นเดือนมีนาคมนี้ได้ซอก็ดีใจด้วยและก็หวังว่ามันควรจะต้องผ่านไปให้ได้ในยุคโควิดอย่างนี้ขอให้โชคดี